พร้อม อ่านะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับ นี่มาติดตั้งเตาแก๊ส นะอันนี้คือวิธีการติดตั้งเตาแก๊สกันไงนะครับ อันนี้คือเตาแก๊สใหม่ นะครับ ซื้อมาใหม่เลย แต่บางคนนั้นอาจจะยังไม่รู้นะครับ ว่าวิธีการติดตั้งเตาแก๊สนั้นจะต้องทำยังไง อาจจะต้องเสียเงินให้กับช่าง แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาไขความลับนะครับ ว่าวิธีการติดตั้งเตาแก๊สเนี่ยเขาติดตั้งกันยังไงอ่ะมาดูกันเลยนะครับอ่ะมาดูเตาแก๊สก่อนเลยครับ เตาแก๊สนี้คือเตาแก๊ส Lucky Flame นะครับ เมื่อเราซื้อมาปุ๊บมันจะมีตัว พลาสติกคลุมที่หัวเตาอยู่นะครับเราก็แกะออกมา ปึ๊บ นะครับ แกะออกมาอ่าเตรียมความพร้อมนะครับ อันนี้ผมประกอบไปแล้วนะครับ เนี่ยเราก็เอา นี่นะครับ เอาจานนี้ใส่ไปแล้วก็ นี่เอาขาสำหรับใส่ตั้งหม้อตั้งอะไรไว้ตรงนี้นะครับเอาส่วนต่อมาครับส่วนต่อมาส่วนต่อมาคือหัวนี้ หัวนี้นะครับ หัวนี้เนี่ย สิ่งสำคัญเลยก็คือสายยาง นะครับ สายตัวเนี้ย นะครับ เราต้องเป็นไปได้เนี่ยถ้าหากเห็นว่ามันเก่าเราก็ควรที่จะเปลี่ยนใหม่เลย แล้วเข็มขัดรัดนะครับ อันนี้เป็นเข็มขัดรัดอันเก่า ผมถอดมา อันนี้มันเป็นประแจหัวหก หกเหลี่ยม แปดเหลี่ยมนะครับแปดเหลี่ยม แต่คราวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเป็นหัวเข็มขัดแบบนี้ นะครับ นี่อันนี้จะง่าย เราใช้ประแจปากแบนไขปุ๊บมันก็จะขันแน่น แต่อันนี้เราต้องใช้ประแจบล็อก แต่อันนี้ประแจบล็อกผมไม่มี ผมก็เลยต้องมาใช้คีมปากจิ้งจกนะครับ ในการ หมุนนะครับ ให้มันแน่นขึ้น นะครับ ให้มันแน่นนะครับนี่ นะครับ ให้ให้มันแน่นแบบนี้เลยนะครับ พอเสร็จปุ๊บด้านนี้เราก็มาติดตั้งกับถังเตาแก๊สอันนี้ อ่ะ นะครับเตาแก๊สอันนี้ แต่ถามว่าระบบนี้ดีไหมปลอดภัยไหมยังไม่ปลอดภัยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นระบบรุ่นใหม่เนี่ย มันจะมีตัวกดนะครับ เวลาเราจะใช้เราก็กดปุ๊บ นะครับ เวลาเรา เลิกเลิกอ่าเวลาเราไม่ได้ใช้นะครับ เราก็กด นะครับ แต่อันนี้มันรุ่นเก่าหน่อยนะครับอ่าโอเค นะครับ เราก็ติดอย่างนี้ อันนี้ก็อันนี้ก็หมุนไปครับ หมุนไป หมุนไปปุ๊บ นี่ผมทำให้ดูนะครับ นี่หมุนไปปุ๊บ ส่วนด้านนี้นะครับ
ยังไม่แน่นเลย
อ่า อันนี้เดี๋ยว เอาดูตอนที่เสร็จเลยนะครับอันนี้เป็นการสาธิตมาดูด้านมุมด้านนี้ครับ ด้านนี้ ด้านนี้ตรงหัวเตาแก๊สจะมี นะครับ จุกนะครับ ท่อสำหรับให้เอาสายตัวนี้ใส่เข้าไป นะครับ เวลาเราใส่เข้าไปเราต้องใส่เข้าไป ใส่ให้มันแน่นเลยนะครับ ยัดให้มันแน่นเลย แล้วก็เอาประแจปากเหลี่ยมอ่าประแจหัวอย่างเงี้ยนะครับ
ปากแบน
อ่าปากแบนนะครับเนี่ยนะฮะหมุนอีกทีนึงนะครับ ก่อนจะ ก่อนจะติดตั้งเราก็ต้องดูนะครับว่า เขาบอกว่ายังไงครับ นี่ ใช้กับเครื่องปรับความดันแก๊ส ชนิดความดันต่ำความดัน สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อย มิลลิเมตรนะครับน้ำอันนี้ชนิดความดันต่ำเท่านั้นนะครับแบบชนิดความดันสูงห้ามใช้เด็ดขาดเขาก็จะมีข้อ อ่า
ข้อเตือน
ข้อเตือนตรงนี้มานะครับอ้าวนะครับอันนี้เราก็เสียบตรงนี้ไปปั๊บแล้วก็ขันอ่ะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับไปดูเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วไฟจะเป็นยังไงใช้การได้ไหมนะครับอ่ะ ไปกันดูกันเลยนะครับ อ่ะนะครับเมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูกันเลยนะครับ ปั๊บนี่ ครับทั้งสองหัว นี่นะครับ นะครับเรียบร้อยสำหรับการติดตั้งเตาแก๊ส ขั้นพื้นฐานนะครับโอเคนะอันนี้เป็นแบบหัวอินฟราเรดนะครับไม่ใช่แบบหัวคู่นะครับเป็นแบบหัวอินฟราเรดแต่แต่ถ้าหากว่าเป็นหัวคู่เนี่ยมันก็จะเปลืองแก๊สแต่ถ้าเกิดหัวอินฟราเรดเนี่ยนะครับมันก็จะ ช่วยในเรื่องของการประหยัดแก๊ส นะฮะลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับติดตั้งง่ายๆนะครับนี่ นะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับการติดตั้งวิธีการติดตั้งเตาแก๊สนะครับแบบง่ายๆนะครับโอเคนะครับคลิปถัดไปจะเป็นอะไรติดตามกันต่อได้เลยนะครับสวัสดีครับ